อันนี้ก็จะเป็นกำแพงกั้น ป๊าบแล้วก็จะเป็นส่วนของห้องผม ห้องผมไม่มีอะไรมากหน้าต่างอันเดียว แล้วก็มีเตียงอยู่ตรงนี้
อืม
ที่เหลือก็จะเป็น ตู้ใส่ของเล่นหมดเลย
อืม
<laughs> นี่ก็จะเป็นสภาพแอร์ที่เขารื้อมานะครับ หรือว่าแบบว่าทำลายทิ้ง สวัสดีครับโจแจ๊บ
ตั้งแจ๊บ
เบ็ดแจ๊บค่ะ
จะบอกว่านี่คือห้องนอนของผมเอง
ห้องนอนไม่ได้นอนนั่นเอง
ใช่เป็นคอนเซปต์ว่าห้องนอนไม่ได้นอน
ดูกว้างๆหนึ่งทีแพ้ไปทางนี้ได้ไหมพี่โจ
ใช่นี่นี่คือเตียงผม
<laughs>
จริงปะเนี่ย จริง
เออจริงๆ
อันนี้คือกล่องของลูกค้าทั้งนั้นเลย
ใช่คือเตียงผมเนี่ยสั่งอย่างดีมาเลยตอนนี้
มาวางกล่อง
วางกล่อง
<laughs>
รอเคลียร์พวกนี้เสร็จผมก็จะมีเตียงนอนแล้ว
จริงๆพี่ขายเตียงทิ้งก็ได้เชื่อผม แล้วไปสั่งชั้นเนี้ยมาแล้วพี่ก็นอนที่เดิม มารีวิวกันเลยห้องนอนของพี่โจมีอะไรบ้าง
ครับอ่ะหลักๆนะ
ไม่ตะกิดตะหวงใจทุกครั้งที่เรียกว่าห้องนอนของพี่โจ
ไม่ใช่อะมันไม่ใช่อะ
อันนี้ผมจะเก็บเป็นแนวๆนะอ่า
แนวนอนแนวตั้ง
แนวนอนตอนนี้แนวนอน คือของที่แบบนอกลายผมอะผมไปลงที่คลองถมกลางเฟซหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้จะเก็บเหลือแต่สิ่งที่ชอบเท่านั้นเลยของผมก็จะเป็นแนวซูเปอร์เซนไต
超人戦隊ジェットマン。
จะเป็นเจ็ตแมนผมมีร่างรวมร่างแล้วก็มีร่างที่เป็นยานสองลำ
ครับ
แล้วก็มีร่างที่เป็นเอ่อรถแข่ง
ครับ
ตอนนี้ตามหารถจี๊ปสีเหลืองอยู่ใครมีก็บอกผมด้วย
<laughs>
อันนี้บลูมาขับมอเตอร์ไซค์อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว
แล้วมาอยู่อะไรตรงเซนไต
ชอบ
อ๋อ
ก็จะมีไดเรนเจอร์ไดเรนเจอร์นี่ก็มี
ครับ
ไดเรนโอแล้วก็หว่อนไทเกอร์เรียกว่ารวมร่างกันได้ครบเลยทีเดียว
อ่า
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีหุ่นเซนไตของเมกาเรนเจอร์กับโกโก้ไฟว์อันนี้โชคดีมากลูกค้าให้มาลูกค้าบอกเอาเก็บเซนไตเหรอผมไม่เก็บแล้วเอาไปเลย ก็กราบขอบพระคุณมาก
ครับ ครับ
นั่นแหละแล้วก็ยังมีหัวของ เดดทูเปอร์
โหนึกอย่างนาน
โอ้ โหค้างนานค้างนาน
คัสตอมบาย
แจ๊บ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 สตูดิโอแล้วก็นี่มีอันนี้อันนี้ชอบมากเลย
อ่า ครับ
อันนี้
เอามาเล่นสิ
เขาเรียกว่าเป็นงานค่ายทามาชิแลบเป็นดาบของกรีนเรนเจอร์
เออ
นี่วิธีเล่น
First impression ของผมคือเที่ยงคืนประมาณนั้นนอนอยู่ในห้องปิดไฟกำลังจะหลับแล้วมีคนมาเคาะประตูแล้วก็เป่าปี่นี่ให้ฟัง
<laughs> พี่โจเหรอ
เออ
คือมันเป็น prop เลยทามาชิแลบอ่ะเขาทำให้มันเป็น prop คือมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยหนักๆเลยเด็กๆเราอยากได้มาก
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยข้างนอกเป็นยางแต่แกนกลางอ่ะเป็นโลหะ
ใช่
มีน้ำหนักมากๆ
หนักอักเลย
ใช่
มาพร้อมลายเซ็นด้วยนะ แล้วก็รูป artwork เหมาะกับชีวิตผมมากผมชอบเก็บ prop ไง
ครับ
แล้วก็มาถึงตรงนี้เอาด้านบนก่อนละกัน
อ่ะมาต่อธรรมชีต่อ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเกียร์บัน เกียบันเป็นตำรวจอวกาศคนแรกเลย
ครับ
พอเปิดสวิตช์ จะเป็นเพลงเปิดของเขาใช่ไหม กำมือแล้วก็ลูด จะเป็นเลเซอร์ออกมา เอาไว้กวัดแกว่งสู้กับเวเดอร์ข้างล่างห้องเบส
ใช่
ของเขาเป็นโจรอวกาศใช่ไหมผมเป็นตำรวจอวกาศแล้วก็มาถึงลายที่ผมเก็บแบบจริงจังตามหามาเป็นเวลากว่ายี่สิบปี
เป็นลายที่ว่าเป็นปมในเด็กนะ
ปมในวัยเด็กเลยอันแรกจะเป็นวินสเปกเตอร์
ครับ
ผมตามหาคู่นี้ที่ผมเล่าแล้วเล่าอีกในไลฟ์เนี่ยนะผมได้คู่นี้มาจากในไลฟ์มีน้องน้อง
ติวเตอร์
ติวเตอร์ inbox มาว่าพี่โจผมเห็นขายอยู่แถวบ้านผมที่แม่น้ำแม่กลอง
จริงปะเนี่ย
อ่า
จริงแม่น้ำแม่กลองเป็นโกดังพูดแล้วเสียงสั่น
ทำไมอ่ะ
ดีใจ ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้เล่นเลยน้องติวเตอร์ก็หิ้วมาขายให้ก็สภาพดีมากกล่องขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรส่วนอันนี้ตอนไลฟ์อ่ะก็มีคนที่เขาอยู่เอ่อจังหวัดภูเก็ตบอกว่าที่โกดังญี่ปุ่นผมเห็นอยู่อันนึงพี่อะไรเงี้ยเขาก็ส่งมาให้ก็โอนตังมาให้เขาก็ขอบคุณมากเลย ถือว่าแบบว่าเป็นสุดๆแล้วของ Winspector ที่ผมแบบต้องการ ส่วนอันนี้ Action Work เป็น Winspector ที่สามตัวที่ครบและอุปกรณ์ครบบ้าบอคอแตกที่สุดแล้ว
อืม
อ่าอ่าผมหมุนให้ดูข้างหลังนี่ปืนกุญแจมือมีกระทั่งถังน้ำมันที่ให้หุ่นยนต์สองตัวนี้กินน่ะ
เฮ้ยโคตรเยอะ
อืม eBay แพงมาก
โหแล้วนี่กล่องยังคมอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่อันนี้ผมได้มางานมิตรภาพอีกแล้ว
ครับ
เออตำรวจเหล็ก Winspector เนี่ยนะผมจะได้งานมิตรภาพทั้งนั้นเลย
อืม
นี่อันนี้แอดมินเพจซื้อขาย Winspector พี่สุภกิจแบ่งให้ผมเล่นมา
ครับ
อันนี้เป็นหมวกที่เขาสั่งทำ
อ๋อเป็นงาน คัสตอม ขึ้นมา
ใช่หมวกเรซินผมก็เลยไปขอซื้อเขามา
ครับ
เออเอาเป็นว่าแบบว่า มัน เติมเต็มจิตใจในวัยเด็กผมมากเดี๋ยวจะทำสีใหม่
อืมอันนี้มันสวมหัวได้ปะ
อืม สวมได้แต่มันยากมากเลยนะมันต้องแกะแกะกิ๊บข้างใน
จริงป่ะ อ๋อมันหัวเล็ก อ๋อมันเป็นหัวเหมือนที่เขาไว้ใส่แสดงอะเหรอ
ใช่ เออแกะกิ๊บมันแล้วมันมีเหล็กโค้งอะไรอย่างเงี้ยใส่
อ่าอ่าเข้าใจแล้ว
คือในเรื่องอ่ะพระเอกมันจะเป็นอย่างเงี้ยถอดหมวกออกมาแล้วมันสะบัดเหงื่อออกเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ข้างในเป็นฟองน้ำ
อ๋อ
ฟองน้ำนุ่มๆเลยหนุนหนุนหนุนตาเปิดได้ ตาเหลืองๆอืมคือในเรื่องเนี่ยพระเอกเป็นนักกีฬาโอลิมปิกแล้วก็มาเป็นตำรวจแล้วชุดเนี้ยเขาใส่ได้คนเดียวทั้งประเทศเพราะว่าใส่ได้แค่ไม่กี่นาทีเพราะมันร้อนมากเป็นชุดที่แบบว่าเร่งเร่งมวลกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อก็คือเขาอะเป็นนักกีฬาอยู่แล้วร่างกายเขาเลยตอบสนองกับชุดนี้ได้ดีที่สุด
ใช่ ใช่ครับแล้วก็คู่หูเขาจะเป็นหุ่นยนต์สองตัวอันเนี้ยน่าจะเป็นของที่ผมรักที่สุดเลย
อ่า
แล้วก็ ก็จะมีปืนที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะนะว่าเด็กๆผมอยากได้มาก
ครับ
อืม ผมเบิ้ลด้วยนะ อันเนี้ยมันเอาไว้เสียบตูดกับอันนี้ใช่ไหม
อ่า
ผมมีแล้วชุดหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นของเรื่อง Winspector แล้วโซเบรนก็เอาปืนอันนี้มาใช้แต่เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนสติกเกอร์
อ๋อแต่คือทรงเดิมเลย
ทรงเดิมเลย แล้วผมก็เบิ้ลมา
อ้าว
ด้วยความที่เด็กๆไม่มี
<laughs> ซื้อไปสองอันเลย
เจอปุ๊บต้องซื้อนี่ แล้วก็เอาอันนี้ไปเสียบตูด แล้วมันจะเป็นปืนใหญ่มาก
ครับ
เออ อันนี้เป็นรถดับเพลิงในเรื่องโซเบรน
โอ้โหอันนี้ที่ได้มาวันนั้นนี่แบบว่าไม่ยอมหลับยอมนอนดึกดื่นมานั่งเล่นรถอยู่
โอ้ กรีดการ์ดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น ดี เอ็กซ์ ของ Winspector ผมซื้อมาค่อนข้างแพงเลย ฝากร้านบิดมาจากญี่ปุ่น
ครับ
ครับผม อันนี้ตราตำรวจ ผมสะสมตราตำรวจด้วย
เออ
ของพวกเมทัลฮีโร่ที่เป็นตำรวจทั้งหมดเลย
ไอ้ตามเมทัลฮีโร่เนี้ยมันใช้แปลงร่างด้วยป่ะ
ใช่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 มันจะมีการ์ดอยู่แผ่นหนึ่งเอาไว้เสียบในรถ
อ๋อ ครับ
เออ
อ๋อที่พี่ไปเสียบแล้วรถท่อพังอะนะ
อ๋อที่เอาใบไม้เสียบอะนะ
เออเอาไปมายัดรูแอร์ เออ แล้วก็อันนี้จะเป็นตราตำรวจของโซเบรน
ครับ
แล้วก็ปืนสามเหลี่ยมที่พี่ตามหาอยู่ อันนี้จะเป็นรุ่น เอส ที
ครับ
คือไม่มีไฟไม่มีเสียง
ครับ
แต่อันนี้จะเป็น ดี เอ็กซ์ มีเสียงมีไฟ
อ๋อเอาจน
อ่า
โชว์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 
ได้อะ เอาจน
ไม่ได้ใส่แบตมา เดี๋ยวแบตมันบูด
เอาจน
คือมันกดอย่างนี้แล้วมันกางได้เนี่ย
เฮ้ย
นี่ แล้วก็ดึงเป็นดาบอะไรอย่างเงี้ย
เอสทีทำได้ป่ะ
ทำได้
อ๋อแต่ว่าแค่ไม่มีไฟ
ใช่ แล้วก็ไอ้ปืนสามเหลี่ยมอันเนี้ยนะ เอาไปเสียบกับปืนอันนี้ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มีสอง
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลคือ
ของจริง
อะไรที่เป็นเรื่อง Winspector Solbrain Exceedraft เนี่ยนะ ผมเบิ้ลคู่หมด นี่ ปืนคู่ ปืนคู่ ปืนคู่นี่ Exceedraft
พี่โจซื้อแบบแกะกล่องกับแบบไม่แกะกล่องใช่ไหม
มีอันไหนพี่เอาหมด
โอ้โห
เพราะว่าจูมันสามสิบปีแล้วเว้ยเรื่องเนี้ย
เข้าใจเข้าใจฮะ
เออแล้ว
หาไม่ได้แล้วหาไม่ได้แล้ว
มันมันเลือกไม่ได้ด้วยแหละ มันมีมันก็ต้องเอาอะนะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอะเป็นปืนป๊อกแป๊กธรรมดา แค่งัดตรงเนี้ย แล้วก็ยิง
ดุงดุง
คือในเรื่องมันเอาไว้ยิงพวกสลิง เอาไว้โหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ แล้วพี่แบบ เอาเลยง่ายๆนะ พี่ตามหาตัวแม่งไม่ได้เว้ย พี่เลยมาเก็บปืน
อื
อ
ม
เออตัวมันแพง
ืม
แล้วก็ได้รถอันนี้มา อันนี้ Made in Thailand
ครับ
ผลิตในประเทศไทย แต่ไปใส่กล่องญี่ปุ่น ราคาได้มาก็ตัวนี้ก็แอบหนักอยู่ แม่ค้าบอกของครบจ้า พี่ก็ไม่ได้แกะเช็คด้วยความแบบโลกกันไม่เคยเจอ
รีบไงอยากได้จัด
นี่นี่ ไอ้ก้านนี้หาย ใครมีก็แบ่งโจหน่อย ถามว่าทำเองได้ไหมทำได้แต่อยากได้ original
ทำได้อยู่แล้ว เออ
อันนี้แอบดีใจ นี่ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องช่วยหายใจ
หืม
ของสีแดงเป็นผู้หญิง โซเบรนจะมีผู้ช่วยเป็นผู้หญิงคนนี้
ว้าว
อ่า อันเนี้ยเขาเอาไว้แบบปิดปากคนเวลาไฟไหม้อ่ะ แล้วก็
อ๋อ
มีลายเซ็นด้วย
โอ
โซเบนเป็นดับเพ้ลิงเหรอ
เออ ทรงทรงนั้นทรงทรงนั้นคือวินสเปกเตอร์อ่ะจะเป็นพวกผู้ก่อการร้ายแฮกเกอร์
มีลายเซ็น
เอ ไอ แต่โซเบรนน่ะจะเป็นแบบอภินิหารขึ้นมานิดนึงกึ่งคนกึ่งไซบอร์กอะไรอย่างเงี้ยเป็นหน่วยตำรวจพิเศษที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านพวกนี้
อ๋อ
แล้วก็ของส่วนใหญ่เนี่ยผมได้ส่งต่อมาจากคุณการณชัยเขาเป็นคนที่เก็บ Winspector Solbrain Exceedraft เก็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันเขาขายให้ผมในราคาที่แบบไม่แพงเลย
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าฝากส่งต่อและดูแลด้วยนะครับ
เอ้ย
โอ้พี่รู้สึกเหมือน Toy Story สามอ่ะ
เออ
เออเขาให้มาเยอะมากเนี่ยเนี่ยของเขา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 เยอะเลย เนี่ยอันเนี้ยพี่เหมามาหมดเลย อันนี้จะเป็นตาของจีบัน จีบันเป็นตำรวจเหล็กตัวแรกๆที่อยู่ในโลกมนุษย์นะก่อนหน้านี้มันอยู่อวกาศอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ก็จะเป็นตาตำรวจของเขาแค่ชูอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเด็กๆพี่ไม่มีไง
อืม เออ
มันเท่ส่วนอันนี้ของโซเบรนก็ไม่มีอะไรมาก กดแล้วมันก็จะมีไฟ
อ๋อ
แค่นั้นแต่พี่รู้สึกว่าของมันต้องมีอะนะอันนี้ของ เอ็กซ์ ซี ดี เอ เป็นตา เอ็กซ์ ซี ดี เหมือนกันกดแล้วมันจะแบบค่อยๆเรียกชุดเกราะมาอยู่ในจออ่ะ
อ๋อ
อ่า
โอ้โห โคตรเยอะ
ครับอันนี้เป็นปืนปืนใหญ่ปรับได้สามแบบแต่ต้องมีดาบเสียบมาแล้วมันจะยาวเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้วจะได้อีกเสียงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อเบิ้ลมาและดาบก็อยู่นี่แล้วพร้อมโล่
<laughs>
กำลังจะถามเลยว่ามีดาบไหม
จังหวะนี้มีหมด แล้วก็อันนี้อันนี้แหวกแนวในเรื่องเนี่ยนะ มันจะเป็นเป็นปืนดับเพลิง
ครับ
ของ เอ็กซ์ ซี ดี แล้วของเล่นบันไดผลิตมาเป็นปืนดับเพลิงจริงเว้ยเป็นปืนฉีดน้ำแต่เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้า
อ๋อคือใส่ถ่านแบบว่าไม่ต้องปั๊มผมเคยเล่นพวกปืนฉีดน้ำไฟฟ้า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันกดแล้วยิงแบบเรื่อยๆได้แต่ข้อเสียคือแม่งเบามาก
ใช่ครับ เออ
ไม่สะใจเลย
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่พี่ไม่กล้าใส่ว่ะ
เออ ครับ
เอออันนี้จะเป็นตาตำรวจเหมือนกัน
ครับ
ของเจฟเฟอร์สัน อันนี้จะเป็นตำรวจเต็มรูปแบบแล้วไม่มีคนแปลงร่างแล้ว
คือเป็นตำรวจ
เป็นหุ่นยนต์
อ๋อเป็นหุ่นยนต์เลย
ใช่ในเรื่องคือเขาจะมีการ์ดพวกนี้นะการ์ดเป็นการ์ดเหล็กเวลาเขาจะทำอะไรเขาจะปาลงพื้นแล้วมันจะไปปักนู่นปักนี่อะไรอย่างเงี้ย
ปาทำไมอะต้องวิ่งมาเก็บอีก
ก็ปาว่าคุณมีความผิดอะไร
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนท่านเปาอย่างเงี้ยโยนในนี่แบบ
เช่น เออแต่อันเนี้ยอย่างเช่นตัวเนี้ยหุ่นยนต์ตัวเนี้ยต้องถูกทำลายแม่งก็ปาปักกากบาท destroy อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
คือเป็นคำตัดสินคำพิพากษาของตำรวจ
ใช่พอซีรีส์ตำรวจที่เป็นตำรวจเหล็กมันตันใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยทำเป็นพวกแบบว่าผู้พิทักษ์ในชุดเกราะเหล็กของแมลงอะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้หนูรู้
ออปติมัสไพม์
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
บีไฟเตอร์
ถูกต้องนะครับ
เพลงร้องว่าไงเพลงว่าร้องว่าไง
บีไฟเตอร์
โอ้โห
เออ
สุดยอดสุดยอดคือผมอ่ะดันไปได้ตัวนี้มาก่อนมันเป็นฐานทัพใหญ่ที่มันเป็นแมลงเดินได้ลำเบลเลอร์เลยนะเนี่ยสามสิบหกเซนติเมตรเนี่ยนะแล้วผมก็ตายแล้วผมได้มาแล้วผมต้องเริ่มเก็บมันแล้วล่ะเพราะว่าเราเห็นแบบครบๆในกล่องเนี่ยยากมากทุกอย่างกริปโครเมียมเงาแวบแล้วผมก็เลยไปตามหาสามลำนี้เพื่อเอามาขี่ข้างหลังคือ
อันนั้นมันคือเป็นรถหรือเป็นยาหรือเป็นอะไร
เป็นยานเป็นยาน
น่ารักเนอะ
นี่เปิดมามีคนอย่างนี้นี่
ฮะมีด้วยเหรอ
มนุษย์ทองคำปะเนี่ย
นี่
เฮ้ยน่ารัก
เอาไม่มนุษย์ทองคำป่ะ
นี่
อ๋อแสดงว่าอันเนี้ยคือไซส์อ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่จากคนมากถูกไหมเพราะว่าคนขับมันก็ตัวใหญ่อยู่
ใช่ใช่ใช่ นี่
อื
อ๋อ
ม
เออเออน่ะ
แต่อันนี้ตีนตะขาบมันเสื่อมสภาพมันเป็นยาง
ขนาดน่าจะเท่ากับหัวของมาจิก้าเซตอ่ะ อ่า
อืม
นี่ผมให้ดูข้างหลัง
ว้าว
นี่
วิวเทพอ่ะ
มันจะมาขี่กันอย่างนี้
อ๋อ
โอ้โห
และอะไรตัวนี้เดินได้ด้วยนะเดินแบบด้วงกว่างเลยอ่ะ
โอ้โหได้
เฮ้ย
ได้ feel แบบซอยหุ่นรบไดโนเสาร์เลยนะ
เออ เออ
เดี๋ยว
ผมชอบตรงไอ้เขาด้วงกว่างเนี่ยที่แม่ง
ครับ
ทำเป็นเหมือนที่ลันเครื่องบินขึ้นไปอ่ะที่แบบว่าปล่อยเครื่องบินขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่
แลน landing เอ้ยขึ้นเออ
อ๋อ
จริงๆซีรีส์เนี้ยมีฐานทัพด้วยนะ
ฐานทัพคือมีฐานทัพที่ใหญ่กว่าไอ้ตัวแมลงนี่อีกแล้ว
มีฐานด้วยเหรอ
ใช่คือเอาทุกตัวไปอยู่ในนั้นได้เลย แต่ผมยังหาไม่ได้แล้วก็ B-Fighter มันยังมีซีรีส์ปืนอันนี้
ครับ
ผมรู้สึก mechanic มันมันมันเฟี้ยวดี
อืม
คือกดปุ่มอ่ะปืนมันจะพับลงมาเองเอ๊ะ พับแล้วก็กดยิงก็จะหมุน
อ๋อ
คือสำหรับท่านผู้ชมนะที่ดูรีวิวของเล่นห้องโจนะใครอยากดูเทปรีวิวของเล่นเมทัลฮีโร่คอมเมนต์มาเยอะๆถ้าเยอะพอจะทำถ้าไม่เยอะพอก็ไม่ทำเพราะว่าการเอาออกมาจากกล่องแล้วเอามาแกะเล่นเนี่ยนะเสี่ยงมันคือวัตถุโบราณเลยแหละ
<laughs> เออ
ใช่
แชร์กันเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกชิ้นเลย
หรือไม่ก็ไปติดตามแบบเกินลำนำของเมทัลฮีโร่ได้
อ่ะ
ในเพจ Facebook จะชื่อว่าอัลบั้ม
ตำนานของเล่นเมทัลฮีโร่
เออตำนานเมทัลฮีโร่
อ่า
ทุกวันเสาร์
ครับและอันนี้ก็เป็นปืนของ B-Fighter ยุค B-Fighter อ่ะมันเริ่มมีโทรศัพท์เริ่มไฮเทคแล้วเขาก็จะใช้กดปุ่มเนี่ยเป็นรหัสเพื่อยิงปืนแบบต่างๆ
อ๋อผมก็นึกว่าเป็นโทรศัพท์ที่อยู่กับปืนด้วย
อ๋อไม่ใช่
หนวกหูใต้ห่าเลยนะ
อย่างเงี้ยนะฮัลโหลอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธ B-Fighter อ่ะอันนี้ตาตาแปลงร่างตาตำรวจอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งอันแปลงร่างได้สามคนมันแค่ flip เขาขึ้นมาอย่างอันเนี้ยสีน้ำเงินใช่ไหม แล้วกดตูด
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย
อ่า
น่ารัก
อันเนี้ยในเรื่องอ่ะคือมันจะเป็นชุดเล็กๆใช่ไหมแล้วมันค่อยขยายมามามาปกคลุมร่างกายเรา
อ๋อเป็นเหมือนเกาะของโทนี่
อะไรทรงๆนั้น
คือเกาะมันจะออกมาก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปใส่
ใช่แล้วคือไอ้ตัวเนี้ยหุ่นเป็นเหล็กด้วยนะ
ครับ
ผมมีสีน้ำเงินสีเขียวและเชื่อไหมว่าเมื่อสิบห้าปีที่แล้วอ่ะผมไปเจอตัวเนี้ยสีแดงอยู่ข้างถนนตัวเดียวผมแม่งไม่รู้คืออะไรเว้ยผมซื้อไว้
ครับ อ้าว แล้วก็คือเอามาใส่ได้พอดีเลย
พอดีสิบห้าปีซื้อตัวตัวเปล่าๆไว้จนวันนี้มีเครื่องแล้ว
เออ เฮ้ย
โอ้โห
โคตรเจ๋ง
อดทนมาก
เออ
เหมือนอารมณ์ตามหารักแท้
ใช่มันไม่ได้หาง่ายๆไอ้พวกเนี้ย
อืม
ต่อให้หาง่ายนะคุณก็ต้องมีเงิน
เยอะอยู่อ่ะเออ
มหาศาลเพราะมันแพงจริง
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปืนของพวกเจฟเฟอร์สันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นแบบว่าแท่นบังคับเอาไว้เล่นกับรถบังคับซึ่งผมยังไม่มีรถบังคับ
โอ้ สติกเกอร์นี่รู้สึกได้ถึงความเก่าของ ซี เอ็ม วาย เค <laughs>
ใช่ เออเนี่ยมันเอาไว้ใส่แขนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไว้เล่นกดกับรถบังคับ
นี่ความฝันของโจเลยเนี่ย ถ้าย้อน time machine กลับไปนี่พี่โจตอนเด็กนี่กรี๊ดแตกเลยอะเออตายเลยอะ
ซื้อทุกอันน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปืนปืนของเจฟเฟอร์สันไอตัวม่วงเนี่ยนะมันจะยิงได้ครั้งละเก้าร้อยเก้าสิบเก้านัด
โคตรเยอะ
เฮ้ย
โกงเหลือเกินปืนอะไรวะเนี่ย
นี่แล้วมันก็จะมีเลนส์ตรงนี้ แล้วกดค้างยิงปรึ๊ดเสียงมันจะแบบอลังการมากแล้วก็ใส่ถ่านตรง
อืม
magazine ถือว่าเท่ถือว่าเท่
อืมเอ้ย
อ๋อ
โหเท่ว่ะเพราะว่า magazine มันต้องสอดเข้าสอดออกอยู่แล้วแล้วคือพอมันดีไซน์ให้การเป็นใส่ถ่านตรงนี้มันเจ๋งมาก
ใช่ ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็นหุ่นผู้ช่วยของเจฟเฟอร์สัน
ครับ
มันสามารถพับไปพับมานะรวมร่างกับปืนได้
หึ
ในเรื่องคือยิงแรงขึ้น
อ๋อ
อ๋อเป็นการบัฟนั่นเอง
เออ ใช่เป็นการ buff เสริมมันจะบินเนี่ยนี่ไซส์หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะในเรื่องมันจะบินไปบินมาสมมติว่าเบสเป็นเจฟเฟอร์สันใช่ไหมมันจะมา
เออ เล็กเล็ก
โห
เกาะอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
เออนี่คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะอันนี้บ้าบอคอแตกมากเป็นบาซูก้าของจีบันจีบันนี่เก่ามากคือผมเกิดมาเด็กแล้วอะแต่ก็ทันดูเป็นตำรวจเหมือนกันใหม่ๆเงาๆเลยแล้วก็พี่คนเดิมให้เป็น jetpack มาคือ jetpack อันเนี้ยมันเอาไว้ติดข้างหลัง จีบันเอาไว้บิน
นี่นี่ติดเม็ด
นี่ติดงี้นี่
<laughs> เฮ้ยแล้วมันไซส์หนึ่งต่อหนึ่งวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไซส์ย่อมลงมาแล้วคือมันจะมีลูกปิงปองแต่ใหญ่หน่อยยัดไว้ในนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ดึงอย่างนี้
เฮ้ยยิงได้เหรอ
แล้วเวลายิงก็กด
อุ้ย
อุ้ยแรงนะนะ
อุ้ย
อุ้ยแรงนะนะ
อย่างแข็งอะเสียงอย่างแน่นอะ
เออ
โอ้โหแทบแตกเมื่อกี้
เมื่อกี้ยิงอันนี้จะหลุดออกมาด้วย
อันนี้อันนี้จะเป็น target เอาไว้มอง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อคือเป็นเหมือนปืนใหญ่อย่างงี้ในเรื่อง
ใช่ใช่อันเนี้ยพี่เขาให้มาเลยไม่คิดตังค์
อุ้ย โหขอบคุณขอบคุณเขาก่อนเร็ว
ก็ ขอบคุณครับอย่างนี้เขาบอก ส่งต่อและฝากดูแลผมแม่งซึ้งมากๆเลยอืม
ถ้าพี่แก่พี่จะส่งต่อไหม
แก่
อืมแก่แบบ
พี่หาทายาทแน่นอน
ใครอยากเป็นทายาทพี่โจก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างไว้ก่อนได้
รีบฟาร์มความรู้ตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่สาย
ใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมมีข้อสอบให้ทำข้อสอบได้ได้ครบปุ๊บผมให้เลย
โอ้
คือคนที่จะได้ไปก็ต้องแบบว่าชอบอะพอชอบปุ๊บมันต้องรู้เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช่อันนี้ในเรื่องเจ็ตแมน
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นหมัดเสริมพลังคือในเรื่องมันฝึกใช้หมัดนี้กันอยู่เพราะว่าหมัดเนี้ยมันรุนแรงมากเด็กๆผมไปยืนอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวาน
อืม
กับคุณแม่
อืม
โจในวัยสูงร้อย น่าจะร้อยเดียวอ่ะ
<laughs> เนี่ยตัวเปียก
ยืนมองแล้วแบบ อยากได้หมัดอะ
<laughs>
แล้วไม่ได้แล้วก็บอกแม่ครับมันเล่นกันได้สองคนนะครับอย่างเงี้ยคือหมัดตัวเนี้ยมันจะเป็นเลเซอร์ใช่ไหม
อืม
แล้วเอาไอ้สามเหลี่ยมตัวเนี้ยไปแปะกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วไล่ยิงกัน
เออ
วิจำได้มาของเล่น Star Wars อ่ะที่แบบว่าเออยิงอ่ะมันเหมือนกันเลยนะ
Laser tag อ่าอ่า
ใช่
ล้ำมันเนี้ยล้ำ
อันเนี้ยเป็นแบบว่าต้นตระกูลอะไรอย่างนี้เลย
ล้ำล้ำล้ำ
เออเออเออ
แล้วคือใหม่ๆเหมือนเหมือนเลยผมได้มาจากคลองถมกลางคืนชื่อว่าพี่ตุลเขาก็ขายให้ในราคาค่อนข้างถูกเขาถามว่าเก็บ roleplay อะเราอะเหมือนเช็ครุ่นอะ roleplay แปลว่าของจำลอง
อ่า roleplay คือการสวมบทบาท
อ่า
อืมคือแล้วก็มี prop ที่ใส่ไปสวมบทบาทเช่นเหนื่อยคทาแกนดาฟอะไรเงี้ยที่เอาไปคอสเพย์ประมาณนั้น
อ่า นั่นแหละเก็บ roleplay อะเราพี่ก็บอกอ๋อครับผมหายากนะคนแบบเนี้ยเขาก็เลยอันเนี้ยเขาให้มาเลย
ให้ฟรีเลยเหรอ
ให้ฟรีเลย
ไปขอบคุณเขาก่อนเร็ว
ขอบคุณครับพี่ตุล คลองถมกลางคืนนะครับจากธนาคารกสิกรนะพี่เลี้ยวเข้าไปในซอยพี่ตุลจะวางอยู่ที่พื้นตรงกลางไม่อะจะอยากรู้แล้วไหนตะโกนพี่ตุล
โอ้โห
ใครใครหันมานั่นเลย แล้วก็ เอ็กซ์ ซี ดี พี่ตุลก็ให้มาส่วนอันนี้ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปจริงๆครับบางเรื่องนะเขาเรียกว่าเซนจูเลียนแต่มาเข้ามาเมืองไทยอ่ะเขาเรียกซันลีออง
อ่า
เออแต่ภาษาอังกฤษอ่ะมันสะกดเชนเลียน ก็ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรมันไม่ใช่ของเล่นค่ายบันไดมันเลยหายากมันเป็นของเล่นค่ายเซกา
ว้าว
แต่ออกมาเป็น ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ คือ perfect แล้วเกาะใสมีเสียงมีไฟและในเรื่องอ่ะมันจะไฮเทคหน่อยคือหน้าอกมันจะเป็นแผ่นซีดีแล้วพระเอกแปลงร่างจะใส่แว่นคนขายเขาก็ขายให้ถูกอีกแล้วก็ดีใจขอบคุณครับอีกที อ่ะ อันนี้ จะเป็นงานเตจู้ของ Iron Studio เป็นสไปเดอร์แมนถามว่าสไปเดอร์แมนไปไหน
นี่นอนอยู่ข้างหลัง
นี่อยู่นี่ <laughs> อันนี้ของลูกค้าอันนี้ของผม เกิดปัญหาเดียวกันคือฐานแม่งเอียง <laughs> คือห้องเนี้ยผมยังไม่ได้มาอยู่เต็มที่ใช่ไหมผมเลยเก็บงานปั้นไว้บ้านเก่าก่อนเลยยกมาแค่สไปเดอร์แมนตอนนั้นเอามาถ่ายงานกันปรากฏว่าหักพินาศผมก็เลยเอามาพักฟื้นไว้ตรงนี้ก่อน
Roboman Hakaider.
ส่วนอันนี้จะเป็นเรซินโบราณมากน่าจะยี่สิบปีแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็เอามาทำสีใหม่เป็นเรซินสองตัวนี้นะฮาไคเดอร์เป็น character ที่ผมชอบมากคือพระเอกจะหน้าตาขี้เหร่แต่ผู้ร้ายจะหน้าตาหล่อๆเนี่ยเห็นเห็นหน้าตารูปชู้ตัวดำเนี่ยนะจริงๆรักเด็ก
เออ
เอาอันนี้อันนี้คือพระเอกเหรอ
โอ้พระเอกนะพระเอก
พระเอก
นึกว่าตัวร้าย
รักเด็กรักธรรมชาติ
โอ้
เออ
ผู้ร้ายจะเป็นหุ่นสีทองทองสลับขาวคือตัวนี้หน้าหน้ามันจะหล่อๆหน่อย
อ้าว
อ๋อเออว่ะ
เออ
ให้ดูแค่โดนเหยียบอยู่ด้วยโอ้โหน่าสงสาร
เออคือคือในเรื่องอ่ะผู้ร้ายมันมันเท่มันหล่อมันดูเป็นเจ้าชายแต่แต่มันนิสัยไม่ดี
อ่า
อ๋อ
ต่อมาเป็นก็อดซิลล่าเดินได้ซื้อมาจากโกดังญี่ปุ่นมันเดินไม่ได้แล้วล่ะแล้วผมก็ไปซ่อมเฟืองซ่อมอะไรปรากฏว่าเดินได้
เดินได้
และด้วยความที่อยากให้มันเดินได้ดีๆด้วยนะก็เลยใช้น้ำมัน
ครับ
หยอดไปที่เฟืองทุกอย่างเลยหยอดไปยันล้อเลย
แล้วยังไงต่อ
ปรากฏว่า
อืม
คือล้อมันต้องฝืดมันถึงจะเดินได้ตอนนี้ล้อมันลื่นมันเลยฟรีถ้ามันฝืดมันจะเดินได้ไงแต่นี้ล้อฟรีมันจะมาอ้าปากได้เหมือนกันมันอ้าปาก
อ๋อ
อ๋อมัน
เฮ้ยเท่อะ
มันยืน
ไม่น่ากลัวนิดนึงแล้วเนี่ย
เท่ มีเสียงด้วยเอาจริงเมื่อกี้ฟังเสียงแล้วแบบพี่พี่ขอน้ำมะนาวปั่น
ท่านนิกใช่ <laughs> คือตัวเนี้ย
ฝืดฝืดใช่ไหม
ที่ไปซื้อมาคนขายให้ถูกอีกแล้วเขาบอกว่ามันเสียเอาไปถูกๆแล้วกันซ่อมได้อยู่แล้วนี่เรา
เฮ้ย
พี่ก็เอาแล้วเข้าทางกูแล้วพี่ดูรายการผมแล้วครับใช่จ้ะขอบพระคุณครับยินดีครับยินดีที่ได้ดูแลต่อ อันนี้เซนเซย่าเห็นชัดหรือเปล่า
โอ้โหอย่างเท่
เราไม่ค่อยเห็นเซนเซย่างานเก่าไซส์ใหญ่ๆเท่าไหร่
หมวกเป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะหมวกเนี่ย
อันนี้เป็นเปกัสซัสอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เปกาซัสครับ
อ๋อ
เป็นงานของประเทศอิตาลีครับเซย่ามันกำเนิดอยู่ที่อิตาลีไงมันเป็นเกาะของทางกรีก
ใช่มันเป็นมันเป็นเรื่องของกรีกโรมัน
ทางโรมัน ใช่และอิตาลีเขาอินมาก
อ๋อเขาเลยผลิตขึ้นมา
เขาก็เลยซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตมา
อืม
อันนี้ซื้อต่อตะบันมา
อ๋อ
อ๋อ
อ่าแล้วก็อันนี้ที่ผมชอบเหมือนกันคือซีรีส์อุลตร้าแมนที่เอามาทำใหม่เป็นอุลตร้าแมนใน
อืม
Netflix แล้วก็เป็นมังงะที่เป็นรุ่นลูกชายของอุลตร้าแมนตัวนี้ทำสีไปแล้วเซเว่นเพิ่งได้มา
เท่จริง
ได้มาเมื่อไหร่
เมื่อวันก่อน
แล้วประกอบเสร็จเมื่อไหร่
เมื่อกี้
ก่อนถ่ายงานอ่ะ
ใช่ไม่ได้นอนอ่ะ
คืนก่อนถ่ายงานไม่ยอมนอนนั่งประกอบเซเว่นอ่ะ
เออแล้วก็ประกอบเสร็จได้แค่ตัวจริงๆอาวุธแม่งไม่ไหวแล้วหมดพลัง
ครับ อืม
ส่วนอันนี้ อันนี้รักมากเลยตัวนี้เขาเรียกว่า เอส เอช เอฟ เกียบันมันมีเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นนะมันคือ perfect ที่สุดแล้วในบรรดาของเล่นที่สัดส่วนที่ดีแต่ราคาแม่งไม่น่ารักเลย ส่วนอันนี้เป็นรถดับเพลิงวันนั้นเราไปงานของเล่นกันมาแล้วพี่คนหนึ่งเขาก็จำได้ว่าผมเก็บโซเบนอยู่เขาก็หยิบมาให้ดูอันเนี้ยมันมาพร้อมฐานทัพคือกล่องมันไม่ได้สวยนะแต่ทีเด็ดคือมันไม่มีอะไรหายเลยเว้ย
อ
อืม
ครบทุกอย่างพร้อมฐานทัพพร้อมที่กลางสายยางอะไรครบหมดอันเนี้ยมันออกมาสามแบบ
ืม
ครับ
ลำเล็กลำกลางแล้วก็ลำใหญ่อันเนี้ยคือลำกลาง
เออ อ๋อ
อ่าไม่ได้มีเสียงมีไฟหวือหวาแต่อันเนี้ยคือลำใหญ่สุดรุ่นท็อปเลย
อ๋อมันคือคันเดียวกัน
คันเดียวกันแต่คนละเวอร์ชั่นอันเนี้ยอันบนอ่ะเน้นฐานทัพ
อ่า
แต่อันล่างเน้นไฟเน้นเสียง
โอ
ยิงรถออกมาได้ด้วย
เน้นระบ้บเออ
เออ
นั่นแหละ หมดแล้วครับ
ครับ
ก็จริงๆอ่ะผมเด็กไว้ว่าผมอยากนอนในร้านของเล่น
โอ
อืม อื้ ม
เออครึ่งนี้สมใจแล้วเหลือเคลียร์งานอีกครึ่งหนึ่งเพื่อเอาตัวเองไปนอนตรงนั้นให้ได้
อ่า ครับ
ขอโทษนี่เตียงนะครับเนี่ย
เตียงครับผม
ซื้อมาอย่างดีนะ
อย่างดีแล้วก็แต่ก่อนห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องกว้างๆเลยแล้วฝ้าพังๆถ้าดูคลิปต้นๆมันจะมีอยู่แล้วก็เป็นห้องเดียวกับเบสเลย
ใช่ใช่ ใช่
เราก็กั้นห้องแล้วก็คุยกับผู้รับเหมาว่าอยากได้หลังคาแบบเฉียงๆใช่เพื่อที่เพื่อที่ห้องจะดูสูงส่วนในตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ยังมีของเล่นอยู่แต่อย่าไปเปิดนะ
กัน อ่าตีฟ้าให้มัน slope ให้มันดูสูง เออ
เดี๋ยวมันถล่ม
โอเคตู้เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาไว้ใส่เสื้อผ้าครับ
ก็เอาไว้ใส่ของเล่น
อ้าว อ๋อ
ว้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็นี่คือห้องนอนของโจนะครับเราจะไปดูห้องนอนของใครกันต่อไปติดตามเลยครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มีเพลงด้วยนะ อ้าว
อ้าว
เอ
อ่
อืม
อ
า
ไว้นอนฟังเพลง อุ้ยอุ้ย
จุกใจจุกใจยังเจจือ
<laughs> ร้องเป็นอีกแล้ว ร้องเป็นอีกแล้ว
ตัดจนจำได้ไง